ดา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  ดา ดาดาดา ก็สวัสดีครับ mark_pumpkin หาวันนี้มาโรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทก็จะมีเตียงนุ่มๆ2เตียงด้วยนะครับ นี่ครับเตียงที่1เตียงที่2อยู่นู่น ก็ อาม่าผมพักอีกห้องหนึ่งครับ นี่ก็ทางไปห้องอาม่านะครับ แต่ห้องผมมันเปิดทางไปไม่ได้ครับแบบนี้เลย แต่ว่า ห้องผมถึงจะเปิดทางตรงนู้นไม่ได้ ผมก็มีทางลับอีกทางไม่ใช่ทางเข้าด้วยนะ ก็จะเป็นทางนี้ไง นี่ทางหลังนะครับ ให้ดูเลยครับ มันทะลุกับทุกห้องได้นะครับ นี่ก็เป็นห้องอาม่าผมนะครับ นี่ครับอากงผม อาม่าผมกำลังนอนยืดเหยียดร่างกายนะครับ อย่าลืมไปดูมวยฟ้าแซ่ซื้อด้วยครับ ช่องอาม่า ก็ จังหวะนี้นะครับ เรากลับเข้าห้องตัวเองก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวในห้องก่อน ก็เตียงสองเตียงนี้มันนุ่มๆ ผมรู้สึกชอบแบบ เป็นแบบ บังกะโลมากกว่านะครับบักมากกว่าแบบเป็นโรงแรมเป็นห้องๆอะครับ ผมรู้สึกว่าบังกะโลมันบริการได้ดีกว่านะครับ นี่ครับก็มีตู้เย็นกับถังขยะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะ มีที่นั่งให้ด้วยนะครับ ก็ทางนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ก็เราสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับ นี่ครับ นี่สภาพห้องน้ำนะครับ มีสบู่ ที่ห้องน้ำนี้มันเปียกไม่ใช่เพราะว่าเขาบริการไม่ดีครับ เขาบริการดี แต่แม่ผมล้างเท้าเฉยๆครับ นี่พูดจริงนะ โอเค นี่ก็ เป็นที่นั่งนะคะที่นั่ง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  ก็เป็นที่นั่งของเรานะครับ ก็ทีวีนะครับ มีทีวีด้วย นี่ก็ที่ใส่กุญแจเรานะครับ เนี่ย นี่ครับ ก็มีแอร์ครับ แอร์ไฮไลท์นะครับ แอร์ไฮไลท์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ แอร์ แล้วก็เราจะมาทดสอบกันว่าเตียงนุ่มขนาดไหน 3 2 1 jump scare เอาใหม่นะครับ ก็นุ่มมากๆเลยนะครับ ก็จะมีรหัส Wi-Fi ตรงนี้นะครับ เป็น รหัส Wi-Fi เดี๋ยวเบอร์รหัสเองนะครับ เดี๋ยวเบอร์รหัสให้นะครับ เบอร์รหัสนะครับ เบอร์คำว่าเบลอครับ <laughs> คือปิดรหัส ก็มีผ้าม่านให้นะครับ ก็ประตูข้างหลังก็จะมีที่ล็อกแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ที่ล็อกนะครับ นี่ครับ แล้วก็เปิด ไม่สามารถเปิดออกไปได้แบบนี้แล้ว ประตูข้างหน้าก็มีที่ล็อกนะครับ นี่ครับ <laughs> ที่ล็อกดีดีครับ โอเคครับ ก็มักจะช่อง mark_pumpkin ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่ลงคลิปใหม่ กดเลย ไม่กด jump scare นะ ต้องกดใน 3 วินาทีนะ สาม สอง หนึ่ง อ้าว ไม่กด <laughs> บายบายครับ อย่าลืมกดด้วยนะ กดเลย